เดี๋ยว ไป เต็มหน้าหรือเปล่าตัวเนี้ย
ให้เยอะๆหน่อยสิ
มันให้เยอะสิเต็มหน้าหรือเปล่า เต็มหน้าจริงด้วย น้อยตัวนี้ดีกว่ามันไกลดี นี่ ไป ได้
โอ้ยกี่ทีแล้วเยอะๆหน่อยสิคะ
โยนกระเด็นมันเลย สู้ ไปไกลเลยทีเนี้ย ลมพั